ว่าเธอเตรียม natural ใช่ไหม
ค่ะ
เตรียมแบบรอบ natural อันนี้นะ ฮอร์โมน เมื่อกี้รอฮอร์โมนได้ เดี๋ยวนะ สี่ร้อยสี่สิบห้า
อืม
คนเดียวเนาะอ๋อโอเค
ค่ะคนเดียวค่ะ
คนเดียวแล้วก็ เออ ใช่เธอที่ เจ็ดจุดแปด ใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนแรก
เจ็ด เจ็ดจุดแปด
ผนังบางมาก
บางมาก
ใช่ค่ะ
พี่เตรียมมาสามรอบไหม
ค่ะ
สามรอบ แล้วก็รอบนี้เตรียมแบบ
ใช่ค่ะ
ธรรมชาติ
รอบนี้
แต่ว่าก็เตรียมคล้ายๆ ไอ ยู ไอ เนาะ
Okay.
ทีนี้ เดย์สิบ หนูฉีดยาล่าสุดเมื่อไหร่ยากันแท้ง
วันที่สิบเก้าเนี่ยค่ะที่ผ่านมาเนี่ย
อ๋อ สิบเก้า โอเค โอเค ทีนี้เดี๋ยวหมอจะซาว จริงๆ สี่ สี่ร้อยมันน่าจะอาจจะซาวยังไม่เห็นเนาะ
Okay.
แต่แล้วแต่คนบางคนก็จะเห็นตำแหน่งตัวอ่อน อันนี้ไม่เป็นไรเห็นแค่มันหนาตัว แต่ว่าหนา
อ๋อ
ยัง ยังไม่เห็นตัวอ่อนเนาะ หนาแปดกว่าแล้วเนี่ยเห็นไหม